เดี๋ยวผมจะมาหาเก็บดอกงิ้ว เอาไปทอดชุบแป้งหรือเอาไปพันกับเกี๊ยว แล้วก็ทอด จิ้มน้ำจิ้มไก่ อร่อยมากเลยนะครับ ต้นงิ้วต้นใหญ่ ดอกก็ออกเต็มต้นเลย เดี๋ยวเรา มาเก็บดอกงิ้วกันเลยนะครับ เก็บเอาไปทอด จิ้มน้ำจิ้ม พอเราทอดเสร็จเราก็เอาน้ำจิ้มไก่มาจิ้มได้เลยนะครับ เราเอาแกนกลาง ของดอกงิ้วไปทอดนะครับส่วนใบเราก็เด็ดทิ้ง เราทอดเฉพาะแกนกลางของงิ้วนะครับ เราก็เด็ด ใบดอกงิ้วออกเลย เราก็นำแกนกลางเนี่ยไปทอดนะครับ